ร้ายซ่อนรัก บทที่สอง ยังไม่ตายครับ ไอ้ตุล ตื่น ถึงบ้านแล้ว ผมตบหน้าพี่ชายที่นอนคอพับเอาหัวมาอิงอยู่ที่ไหล่ผม แต่มันก็ยังงัวเงียไม่ยอมลุกสักที จนไอ้เต็มต้องมาเปิดประตูด้านข้าง แล้วลากมันลงไป อืม กูเหนื่อยแล้ว ปล่อย กูจะนอนเนี่ยแหละ ฉุดกระชากลากถูกันอยู่พักใหญ่ กว่าจะพามันเข้าบ้านมาได้ คุณเมย์ครับ คุณฤทธิ์ ไอ้ทัศน์สะกิดผมให้เห็นพ่อที่นั่งอยู่บนโซฟา ในมือกางหนังสือเล่มหนาอยู่เล่มหนึ่ง ผมเลยบอกมันกับไอติมให้พาไอตุลไปเก็บให้เรียบร้อย ก่อนจะเดินไปหยุดอยู่หน้าเขา นั่งก่อนสิ ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้าง เห็นว่าก่อนหน้านี้ฝึกหนักไม่ได้ออกจากบ้านเลย ฉันคิดว่าแกโดนเจ้าเตชินเล่นงานมา แพ้หมดท่า จนต้องเก็บตัวซุ่มซ้อมซะอีก ผมนั่งลงที่โซฟาฝั่งตรงข้าม พร้อมรอยยิ้มเจือนๆ ขนาดแค่คิดนะครับเนี่ย แม่นเบอร์นี้ไปเปิดสำนักคงรวยแย่ ผมพูดลอยๆ ใช้สายตาชมนกชมไม้ไปเรื่อย ฉันก็อยากไปเหมือนกัน งั้นแกก็มาทำงานแทนฉันซะสิ น้ำลายก้อนใหญ่ไหลลงคอ มีความรู้สึกว่าไม่น่าเล่นเลยกูเข้ามาในหัว จู่ๆก็นึกเรื่องสำคัญขึ้นมาได้ งานพรุ่งนี้เหมือนเพทายจะเข้ามากึ่งแซะกึ่งแสดงความยินดีกับผม เรื่องที่ถูกมอบหมายงานให้รับผิดชอบเพิ่มด้วยนี่หว่า อย่าบอกนะว่า โห พี่ใหญ่ก็ช่วยดูแลกิจการของบ้านเราอยู่เกินครึ่งแล้วนี่ครับ แกรู้หรือเปล่า ต่อให้เสาจะต้นใหญ่แค่ไหน แต่ถ้ามีต้นเดียว มันก็ไม่สมดุล พ่อก็วางเสาไว้ตรงกลางดิ ผมหุบปากแทบไม่ทัน เมื่อพ่อปิดหนังสือที่อ่านอยู่ ก่อนจะวางมันลงบนโต๊ะ <sighs> กลางเดือนนี้ เราต้องส่งของให้กลุ่มเงาทมิฬ และแกต้องเป็นหัวหน้าทีม รีบไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้แกต้องตื่นไปซ้อมแต่เช้า เปรมจะเป็นครูฝึกให้แกกับตุล ผมพยักหน้ารับฟัง ก่อนจะกลับขึ้นห้องของตนเองอย่างว่าง่าย ไหนพ่อบอกจะยกงานหมู่บ้านที่กำลังสร้างใหม่ให้มันดูแลไม่ใช่เหรอ ถึงจะอยู่ใกล้แถบชานเมือง แต่พื้นที่โดยรวมก็ใหญ่ไม่แพ้โครงการอื่นๆของบ้านเรา ทัศกร บุตรชายคนโตของบ้าน เดินเข้ามาพร้อมแก้วเครื่องดื่มสีเข้ม แม้จะมีคำถามมากมาย แต่ก็ยังคงความสุขุม เยือกเย็นในแบบฉบับของตัวเขาไว้ได้เป็นอย่างดี ก็แค่นึกสงสัยว่ามันจะเก่งเหมือนปากหรือเปล่า พ่อก็รู้ว่ามันเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เขาหลีตามองบิดาด้วยสายตาจับผิด ก่อนจะทิ้งตัวลงบนโซฟาที่น้องชายเคยนั่ง ฉันว่าไม่ใช่ แววตามันเปลี่ยนไป ตั้งแต่วันที่โดนเจ้าเตชินซ้อมกลับมาคราวนั้น ก็จริง ออร่ามันเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ทัศกรมีความสามารถพิเศษที่ได้จากการเฝ้าสังเกตการกระทำของผู้คน อาจจะเรียกว่าคิดไปเองก็ได้ แต่เขาสามารถมองเห็นสีออร่าที่แผ่ออกมาจากตัวบุคคล ไฟเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น มันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ศิรฤทธิ์มองบุตรชายคนโตอย่างสื่อความหมาย แต่พ่อคงไม่คิดจะเอาหมู่บ้านนั่นมาให้ผมดูแลเพิ่มหรอกใช่ไหมครับ ทัศกรยกแก้วในมือขึ้นจิบ ไม่ลืมทวงถามถึงเรื่องสำคัญ ฉันจะให้เจ้าตุลเป็นคนดูแลโครงการนี้ ยังไงซะ มันก็ผิดกันทั้งคู่ อืม งั้นผมก็ขอไปนอนด้วยคน เผื่อพรุ่งนี้ตื่นเช้า จะได้ไปเป็นครูฝึกพิเศษให้น้องๆด้วย ทัศกรยอมวางแก้วลงบนโต๊ะ พยักหน้าอยู่สองสามที มุมปากถูกยกขึ้นเล็กน้อยด้วยความพอใจ พลางนึกในใจว่าคงได้เวลาปัดฝุ่นชุดเครื่องแบบของตนแล้ว สี่นาฬิกาสามสิบนาที เช้าเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตะวันยังอยู่อีกฟากของโลก บ้านป้ามึงเรียกเช้าเหรอวะ ผมกัดฟันบ่น เมื่อถูกปลุกให้ลุกขึ้นจากที่นอนตั้งแต่ตีสี่ สรุปแล้วนี่มันการซ้อม หรือกูกำลังโดนทำโทษอยู่กันแน่วะ อย่ามัวแต่พูดครับ วันนี้เราจะเพิ่มจากห้าเป็นสิบกิโล เริ่มวิ่งได้แล้ว ถ้าสายอาจจะไม่ทัน breakfast time นะครับ เปรม บอดี้การ์ดคนสนิทของพ่อ หรือจะเรียกว่าบอดี้การ์ดชั้นแนวหน้าของเราเลยก็ไม่ผิด เข้าใจละ ทำไมพ่อถึงเจาะจงให้เขามาคุมวันนี้ ก็มันพิเศษใส่ไข่มาทั้งแผงเลยนี่ ไอ้เมย์ รอกูด้วย กูไม่ไหว กูจะตาย เมื่อวิ่งมาร่วมชั่วโมงโดยไม่ได้หยุดพัก ความเร็วและกำลังในการยกขาแต่ละก้าวก็มีน้อยลง สำหรับผมไม่เท่าไหร่ แต่กับไอ้ตุลที่นานทีปีหนจะลงมาซ้อม วิ่งมาได้ถึงขนาดเนี้ย ผมนี่นับถือเลย ไม่ต้องพูดเลยมึงอะ รีบตามมา ถ้ากูไม่ได้กินข้าวเช้า มึงเตรียมใจเอาหมาไปปล่อยวัดได้เลย เพราะมันคนเดียว ผมเลยต้องโดนลงโทษแบบนี้ บอดี้การ์ดในบ้านมีหลายร้อยคน คิดว่าเขาฝึกไว้รอลงเชียร์ลีดเดอร์มั้ง <sighs> กูไม่ไหว มึงไปก่อนเลย ไอ้ตุลลงไปนั่งอยู่กับพื้น สภาพหมดอาลัยตายอยาก ดูแล้วเหมือนมันผอมลงไปสิบกิโลได้ ลุก เดี๋ยวก็โดนเพิ่มหรอก ผมใช้มือกระตุกแขนเสื้อให้มันตามมา แต่ก็ไม่เป็นผล กูนั่งแบบเดียว ไม่มีใครรู้หรอก มึงเชื่อกูดิ เชื่อก็เหี้ยแล้วเอาไปทิ้งเลยนะคำเนี้ยก็ที่ต้องมาวิ่งอยู่ตรงเนี้ยก็เพราะคำเนี้ยของมึงเนี่ยแหละไอสัตว์ตุนลุก ผมใช้สองแขนออกแรงดึงแต่เหมือนมันนั่งและแทงรากลงไปในดินแล้วเป็นที่เรียบร้อยไม่ขยับไม่ไหวติง โอ้ยโอ้ยเมตะคริวตะคริวชช่วยกูด้วยตะคริวกินโอ้ย ไอตุนแหกปากร้องด้วยความเจ็บปวดขาขวามันเกร็งจนขยับไม่ได้ ยืดขาออกมากูจะนวดให้ ผมก้มลงไปนั่งยองกับพื้นจะเอื้อมมือเข้าไปช่วยแต่ไอ้ตุนไม่ยอมอยู่นิ่งๆสักที ยืดไม่ได้มันเจ็บโอ้ยเมกูจะตายแล้ว ไอ้ตุนน้ำตาเล็ดร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดจะขำก็สงสารใครใช้ให้มันไม่วอร์มดีๆก่อนวิ่งมัวแต่ยืนหาวแถมยังนั่งลงมากระทันหันแบบนี้อีก กูบอกให้ยืด โอ๊ย ผมดึงขามันออกก่อนจะทำการบีบๆนวดๆให้พร้อมกับใช้ความพยายามอย่างมากที่จะกลั้นขำนวดให้มันเสร็จก็เป็นผมที่ต้องหามมันขึ้นหลังแล้ววิ่งต่อจนครบสิบกิโล นี่พี่หรือภาระนะผมเริ่มไม่แน่ใจละ เร็วกว่านี้ช้าเป็นเต่าขนาดนี้มึงตายไปสามรอบแล้ว ทัศกรตะคอกใส่น้องชายทั้งสองที่กำลังซ้อมยิงเป้าสลับกับการบรรจุกระสุนใส่แมกกาซีน น้ำผึ้งมะนาวไม่สัตว์ตะคอกอยู่ได้ ผมทำไปก็บ่นไปแหมดึงเข้มมีชุดครูฝึกสามดาวแล้วดึงเข้มนะมึง เอากระสุนไปให้เมย์เพิ่มอีกพันนัด ฮะ ผมหายใจเข้าด้วยความโมโห ได้ได้เลยครับพี่อย่าให้กูมีบ้างแล้วกันไว้กูสอบผ่านเมื่อไหร่มึงเจอกูแน่แหมแค่กูฝึกสามดาวเดี๋ยวมึงเจอกู เมช่วยกูด้วยกูเป็นอัมพาตตอนนี้กูขยับทั้งแขนทั้งขาไม่ได้เลยวะ ไอ้ตุนที่นอนแผ่หลาอยู่ข้างๆพูดขึ้นตอนนี้ผมไม่มีแรงแม้แต่จะกวนประสาทมัน มึงเก่งมากที่ไม่ตายแค่มาพาด เดี๋ยวก็หายเชื่อกู ผมพูดให้กำลังใจเพราะไม่ใช่แค่มันตอนนี้ทั้งแขนทั้งขาของผมก็ปวดตุบๆจะยกขึ้นมาแต่ละทีเหมือนมีภูเขาทับอยู่ข้างบน พวกมึงรีบลุกไปกินข้าวอาบน้ำได้ละไอ้ตุนมึงต้องจำบทพูดตอนขึ้นไปรับของบนเวทีคืนนี้ด้วยเรื่องโครงการใหม่ที่ตระกูลเราดำเนินอยู่มึงต้องเป็นคนดูแล พูดจบไอ้กรณ์ก็เดินจากไปด้วยมาดสุดหล่อเท่ โครงการที่อะไรวะ ไอ้ตุนขมวดคิ้วไม่เข้าใจ เดี๋ยวนะผมว่ามันมีอะไรแปลกๆชิบหายแล้วไง และผมก็นึกออกที่จริงงานประมูลคืนนี้ที่ผมต้องไปกับไอ้กรณ์สาเหตุก็เพราะต้องขึ้นไปพูดถึงโครงการหมู่บ้านใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในปีหน้าแต่งานที่ผมได้มากลับเป็นงานส่งมอบอาวุธแล้วไอ้ตุลก็ได้รับผิดชอบงานของผมแทน ชิบหายอะไรของมึง กูเนี่ยต้องเป็นคนพูด ไอ้ตุลลุกขึ้นนั่งใช้ขาถีบผมที่ยังนอนอยู่ หรือกูคิดมากไปวะ มันอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้ โอ้ย ปวดหัวเว้ย ผมเอามือขยี้หัวตัวเองไปมา ไหนว่าแค่ไปเที่ยว ไม่มีผลกับเนื้อเรื่องไงวะ ช่างแม่ง ขอแค่ลูกผมไม่ต้องตกอยู่ในมือเตชินก็พอ ต้องทำให้ไอ้เพทายรู้ความจริงที่ว่ามันกับเพร์ลไม่ใช่พี่น้องแท้ๆกัน แค่นั้นก็พอแล้ว เอาละค่ะ เริ่มจะดุเดือดขึ้นมาแล้วไง ตอนแรกกะว่ายังไงเนื้อเรื่องก็ต้องไม่เปลี่ยนแน่ๆแหละ แค่ไปเที่ยววันเดียว แล้วทำไมมันเปลี่ยนทั้งเนื้อเรื่อง เปลี่ยนทั้งวิธีการเดินเกมเลยอะ ตอนแรกบอกจะไม่ไปยุ่งกับเส้นเรื่องหลักไม่ใช่เหรอ ทำไมหนูเปลี่ยนไวจังอะลูก